ครับทุกคน สวัสดีครับคนดูทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้ทำไมเปิดตัวที่หน้าล็อบบี้ก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวชุดไม่ใช่ชุดนี้นะครับ คนดูก็จะเป็นชุดใหม่จากตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับในโกรอยัลนั่นเองครับคนดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า
Time to slice and dice.
Who's coming to my concert?
ผมจะใช้เป็นตัวอะไรดีตัว นี้แล้ว
I love feeling the wind in my hair.
เนาะใช้ carry แล้วกันนะคนดูไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า อือฮึอือฮึอือฮึ ใส่ไปแล้ว เราไปดูกันดีกว่านะคนดูว่า ผมน่ะ จะ ชุดตึงแค่เอ้ยชุดมันจะตึงแค่ไหนนะคนดูเดี๋ยวเราตามไปตอนนั้นนะ เจอกัน นี่ครับหน้าตาชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคนดูเมื่อใส่แล้วนะครับเป็นชุดสายฟรีที่ตึงที่สุดในโลกแล้วมั้ง อย่าเพิ่ง What the f โอ้ย พี่เวน ฟังกูวะ บวกเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทุกคนก็ไปดูกันดีกว่าไป เย้ วันเนี่ยอ่ะคนดู เดี๋ยวค่อยไปพากกันแล้วกันเออผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะคนดูผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแต่ว่าไม่ได้ชุดดีกว่า เดี๋ยวไปดูชุดเราดีกว่า เนาะ เดี๋ยวเราไปดูชุดเราดีกว่า แป๊บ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  อันนี้ก็จะเป็น skin ชุดใหม่นะครับคนดู เชียร์หามุมดีๆก่อน อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุด skin ชุดใหม่นะครับคนดูชุดโกรอยัลที่ค่อนข้างสวยไอ้เชียร์กูรีวิวชุดอยู่มึง ได้ สัตว์นี่กูรีวิวชุดอยู่มึงให้กูรีวิว เด็กเวน เวนจริงๆเลยเหี้ย จะรีวิวชุดก็ไม่ได้โอ้โห เชี่ยเห็นกูรีวิวชุดปุ๊บแม่งยิงปังเลยนะครับ โอ้ แป๊บนะคนดูแป๊บแป๊บ สัตว์แค่นี้ชำระเว้ย อยู่ไหนวะ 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 โอ้โห แล้วมันเล่นยากครับคนดู คือมันเล่นยากครับ แล้วมันเล่นยากครับ จังหวะเนี้ย เจออย่างเงี้ยแล้วเล่นยากครับคนดู เอาไงดีวะเนี่ย มันไม่ลื่นว่ะ คือวันนี้ตัดจะตัดเอ้ยกะ เอ้ย คือวันนี้กะจะมาอันนี้ครับผม เล่นสี่สี่ให้ดูนะ แต่ว่าคือแบบว่า เพื่อนแม่งเชิญมาแบบว่ากระทันหันจัด แล้วก็มาดูชุดนี้เลยแล้วกัน เกมนี้ก็แพ้ไป โอ้โห โดนลุมด้วยคนดู จบไม่สวยว่ะ เกมเนี้ย <laughs> เหี้ย แล้วคือแม่งจบไม่สวยอย่างยิ่งไอ้เพื่อนออกเลยนะคนดู อ่ะเราก็ดูชุด เล่นไปก่อนแล้วกัน เออ เกมเนี้ย เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปดีกว่าคนดู โห sniper อีเวน สาวน้อยเล่น sniper ว่ะ นั่นไงมันต้องจัดการตำรวจก่อน โห แล้วผมคือ เป็นแบบว่าเชี่ยไปเลยเนี่ย เล่นก็เล่นไม่ได้ เอาใหม่นะคนดู เดี๋ยวเราไปตาหน้า สรุปก็คือไม่ได้น่าจะได้เล่นต่อแล้วนะคนดู เพราะว่าผมก็ เจออะไรแปลกๆเยอะมากๆครับ พูดตรงๆ ถ้าคนดูเดี๋ยวเราไปไปดูนะครับ ชุดชุดตัวนี้ก็สวยมากๆเลย ขวยเอ้ยมันจะเชิญกูมันทำไมเนี่ย คนดูก็เออนั่นแหละครับผมมันก็สวยครับ เดี๋ยวเราไปโซนฟิสตาดีกว่าไปดู ชุดเราคนเดียวดีกว่า ใครเชิญกูมาตั้งไหนอีก อืม โอ้โห โอ้โห ใครวะ ไม่รู้นะคนดูเดี๋ยวเราไปโซนฟิสตาดีกว่าปะ ไปคนดู ชุดจะสวยแค่ไหนนะครับคนดู เดี๋ยวเราไปเล่นโซนฟิสตาดีกว่า ไปไป เอ๊ะ คนดูครับ ผมรู้สึกแปลกๆกับการปรับ ไอตัวนี้ผมว่ะ แป๊บนึงคนดู ผมว่ารู้สึกแหว่งๆอะการปรับไอตัวนี้ของผมอะมันต้องติดนี่ชิ้นนี่นะ ปกติที่ผมปรับนะ นั่นไง ติดไปอีก ปกติผมปรับยังไงวะคนดูผมลืมแล้วเนี่ย คือผมปรับติดนี่เลยด้านบนอะเออนี่นี่นี่ ปรับแล้วก็ปรับใหญ่มาก ใช่ไหม ใช่ป่าวะ และนี่ก็จะเป็น skin ชุดใหม่นะครับ ก็จะเป็น เป็นชุดใหม่นะคนดู เออเป็นชุดใหม่นะครับ ลืมคุยกับคนดูเลย ก็จะเป็นชุดใหม่อย่างสวยๆตึงๆ ตึงมากๆครับ ชุดนี้ก็ ถือว่าสวยชุดหนึ่งเลยนะคนดู ถ้าใครมีบัตรเหลือๆก็สุ่มเล่นได้นะ เออผมแนะนำเลยนะ สุ่มเล่นได้ อยากได้ชุดสวยๆมาใส่กัน เขามีถึงสี่ชุดในตู้เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ด้วย ก่อนจะจบเกมกันไป ก็คือเขาจะมี เขามีถึงสี่ชุดกันด้วยในตู้เดียวนะครับคนดู ใช่ครับคนดู ก็ประมาณนี้นะคนดู คลิปนี้ก็แค่นี้แหละคนดู เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตู้มันเป็นยังไงและการ rate การสุ่มจะเป็นยังไงบ้างนะครับคนดู โอเคนะครับคนดูนี่ก็คือ rate ของตู้นี้นะครับคนดู นี่ครับผมผมก็มีเกือบหมดทุกอย่างแล้วในตู้เนี้ย ผมกดผมมากดใหม่นะคนดูผมแทบไม่ได้เก็บชุดพวกนี้นะแต่ว่าผมก็มากดได้ตามเขาหมดแล้วนะ บัตรฟรีหนึ่งใบจะได้หาหิวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้เกลืออย่างที่คนดูรู้เลยครับ ไม่ต้องสงสัยครับ เกลือก็เต็มหน้าบ้านอยู่แล้วนะ เอากิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ คนดูก็มาสุ่มมารุ้นมารับมา มาอะไรก็เหอะนั่นแหละมาได้ครับ เลทตัวนี้ก็ออกยาก มากๆครับคนดู แต่ผมรู้ว่าคนอื่นคนดูก็น่าจะมีหลายคนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเคยแจกนะมันเป็นของแจกนะ เนี่ยไอตัวนี้ของแจก ซึ่งเวลหนึ่งมันก็ ใส่ตู้มาเพื่อ แบบนั้นแหละคนดู เดี๋ยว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 ใครเชิญกูมาวะ ใส่ตู้มาให้กูเพื่ออะไรนะครับ คนดูเดี๋ยวเราก็
Let's warm up.
นั่นแหละ คนดูคลิปนี้ปิดไว้แค่นี้นะสวัสดีครับ